คำว่าแม่ทัพภาคที่สองนี่มันศักดิ์สิทธิ์มาก สะเทือน ตำแหน่งนี้สะเทือนมากแค่ทำความดีเพื่อแผ่นดินเท่านั้นเอง ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมทำความดีเพื่อแผ่นดินหวังประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ตามที่พระเจ้าอยู่หัวท่านพูดมา ทุกที่ที่ไปท่านก็จะพูดอย่างนี้ ผมก็ทำอยู่แค่นี้ แล้วมันไปเดือดร้อนใคร ผมก็ไม่ทราบ ถึงเวลาหนึ่ง ผมไปไล่ศัตรูออกจากแผ่นดินออกจาก เส้นเขตตามแผนที่ที่ผมยึดถืออยู่ ผมเป็นศัตรูกับใครวะผมก็ไม่ทราบ สิ่งนี้มั้งที่ทำให้ พี่น้องคนไทยอยากเจอผม อยากมา มาพบพูดคุยด้วย เป็นตัวอย่างที่ไม่ต้องไปพูดไปแหกปากพูดบอกว่า ข้าพเจ้าเป็นคนดีนะ ผมไปทำโน่นทำนี่มา ไม่ต้องไปบอกเขาละครับ